นิวมูนในราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนบ้างนะ ก็ต้องบอกว่านิวมูนในราศีมังกรเนี่ย วันที่ 11 มกราคม เป็นช่วงของการเปิดตัวเอง สยายความมั่นใจ ความตั้งใจออกมาให้เต็มที่ โอกาสที่มีก็คือการสมดุลระหว่างวัตถุแล้วก็จิตใจให้ได้ แล้วก็การวางเป้าหมายที่จับต้องได้ชัดเจนนะคะ เป้าหมายก็คือการที่คุณต้องมีการยืดหยุ่นบ้าง การปรับตัว การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกินกว่าจะวางแผนเอาไว้นะคะ ต้องบอกว่ามันไม่มีโอกาสดีมากกว่าเวลาในนิวมูนที่เกิดในราศีมังกรรอบนี้แล้วแหละ เพราะว่าเหมือนจักรวาลเขาจะสรรให้คุณสามารถวางแผนได้แบบมีระเบียบขั้นตอนจับต้องได้ เหมือนมีคนมาปลุกคุณให้ตื่นนะคะ ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลย สัญลักษณ์คือเป็นแพะทะเลใช่ไหม ทีเนี้ยโอกาสก็คือคุณจะสามารถรับผิดชอบได้ทั้งในความทางโลกและทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ เวลาที่นิวมูนเกิดขึ้นนะคะ มันคือพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งดีๆในตัวคุณออกมาให้โลกเห็น ถ้ามีความฝันที่อยากจะสร้าง เวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลย ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ในหลายเดือนต่อจากนี้นะคะ จะเป็นการสร้างสิ่งที่คุณต้องการให้สำเร็จผลให้ได้นะคะ ต้องจำขึ้นใจไว้เลยนะว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหมือนยิ่งเจอพลูโตเนี่ย พลูโตตรงนี้นะ มากุมกับนิวมูนนะ บอกได้เลยว่ามันเหมือนต้องมีการทำลายล้างเพื่อเปิดช่องว่างบางอย่างให้มันเกิดขึ้น อาจจะมีเส้นทางเก่าในการทำงานบางอย่าง ความสัมพันธ์ของบางคน หรือว่าการเงิน การเป็นของตัวคุณ อาจต้องจบลง แล้วก็การยอมแพ้ต่อรองไม่ได้ด้วยนะ เปิดตัวเองให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้สามารถเห็นสิ่งที่ไหนที่แบบไม่จำเป็น สิ่งไหนจำเป็น มันต้องแยกแยะออกให้ได้ ดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรนะคะ มาอยู่ลอยอยู่ในราศีมีนนะคะ ทำมุมเซกไทกับพฤหัส แล้วก็กระจุกนี้ แปลถึงคุณจะสามารถทำความคิดในรอบนี้ค่ะ จนสำเร็จได้ เติบโตได้ ให้เป็นจริงในการงานได้ แล้วก็ศุกร์ฉากเสาร์บอกถึงความรู้สึกที่หลายคนอาจจะรู้สึกแบบ insecure รู้สึกแบบไม่ปลอดภัย ด้อยค่าตัวเองนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เวลาเรามองอะให้เรามองว่าเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าทุกการลงมือทำอะค่ะ มันจะสามารถพาคุณไปสู่เส้นชัยได้เสมอนะคะ เขาบอกว่า fall forward ใช่ไหม ถ้าล้มก็ให้ล้มไปข้างหน้า เพราะทุกอย่างสิ่งอะ เวลาที่คุณเรียนรู้ แล้วคุณเรียนอย่างเดียวอะ มันเท่ากับศูนย์ ทำ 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 มันเท่ากับช้ำ คุณต้องเรียนแล้วก็ต้องทำ แล้วก็ปรึกษากูรู mentor ถึงจะสำเร็จนะคะ